ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับเนาะ แฟน FC ของพ่อใหญ่อ้วนทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนก็บ่ได้ออกคลิปมาโดน ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ปีนี้ก็ 2565 นะครับก็ไปเรื่อยๆครับ ตราบใดที่ยังมีชีวิตก็ต้องเจอไป 66 67 ไปเรื่อยๆก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับแฟนของพ่อใหญ่อ้วนทุกๆคนก็ให้อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับทุกคนอย่าสะให้มีอย่าสะให้ติดนะครับอย่าสะให้เป็น ก็ดูแลเจ้าของแหละครับดูแลเจ้าของเอานะครับบ่มีผู้ใดสิซอยเฮาได้ดอกคันบ่แม่นโตของเฮาก็ หม่องใดอันตรายเฮาก็บ่ไป เฮาก็ไปเฉพาะ หม่อง ที่คิดว่ามันปลอดภัยเฮาก็จั่งไปนะครับถ้าไปก็จำเป็นสิไปก็ต้องมี ผ้าปิดจมูกนะครับ หรือแมสนั่นแหละครับที่เขาเอิ้นกันแล้วก็มีแอลกอฮอล์บ่แม่นแอลกอฮอล์เด้ครับเจลครับ มีเจลไปนำสำหรับล้างไม้ล้างมือนะครับก็ทำความสะอาดตัวเองให้ดีแล้วกัน โดยความเป็นห่วงของพ่อใหญ่อ้วนนะครับเนาะแล้วก็สำหรับปี 2565สำหรับ FC ของพ่อใหญ่อ้วนก็ขอให้ทุกๆคนก็สุขภาพ กายสุขภาพจิตแข็งแรงนะครับขอให้ร่ำๆรวยๆทุกๆคนนะครับถูกหวยรางวัลที่2นะครับ อยากให้ถูกหวยรางวัลที่2ทุกๆคนนะครับเด้อเพราะว่ารางวัลที่1พ่อใหญ่อ้วนเอาแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาเพนียดมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สำหรับเพนียดที่สิส่งมื้อนี้นะครับสำหรับที่สิส่งมื้อนี้ ปีใหม่มากก็ส่งไปหลายมื้อแล้วล่ะครับแต่ว่าบ่ได้ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็เลยมื้อนี้ส่งหลายแน่ จักหน่อยก็เลยเอามาให้แฟน FC ของพ่อใหญ่อ้วนเบิ่ง มื้อนี้มีหยังแน่ก็ มีนกขอดสี่ทางอันหนึ่งตังบาลแล้วก็ เพนียดนกเขาใหญ่สองทาง3ตัวแล้วก็นกกวักสองทางตัวหนึ่งแล้วก็ตุ้มสามหาที่เขาเอิ้นนะครับ อันหนึ่งนะครับสำหรับนกต่อดิน แล้วก็นกกรงหัวจุกนะครับนกกรงหัวจุกหรือนกขอดก็ได้ครับ อันนี้สองทางอีกตัวหนึ่งสำหรับมื้อนี้ก็ นี่แหละครับก็ส่งซ้ำนี้ สำหรับ ลูกค้าที่ยังบ่ทันได้ได้นะครับเด้อที่ ยังรออยู่เพราะว่าตอนนี้ส้าวว่าสิเข้ามื้อนี้นะครับส้าวสิเข้ามื้อนี้ ก็10เม็ด8เม็ดเนี่ยคือสิ จีนมันบ่ส่งให้ละมั้งนะครับเพราะว่าบ่มีมาเป็นปีแล้ว บ่ส่งมาเป็นปีแล้วก็บ่เป็นหยังก็ใส่10เม็ดตัด2ใส่งานจริง8นะครับแต่ว่ามันก็หมด ก็คือสิเข้ามื้อนี้แหละครับ เพราะว่าเช็คแล้วขนส่งก็ บอกว่าสิเข้ามื้อนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ สั่งเพนียดพร้อมส้าวก็สิคันเข้ามื้อนี้กับมื้ออื่นสิส่งให้ครับมื้ออื่นก็เป็น วันเสาร์ก็มีโอกาสส่งเคิ่งมื้อนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็ส่งได้เคิ่งมื้อก็บ่เป็นหยังครับ ก็รอจักหน่อยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮ็ดแล้วแล้วก็สิแพ็คนะครับ นั่นนะครับ แพ็คใส่กล่องจั่งซั้นล่ะครับ กล่องของไปรษณีย์ไทย เบอร์ 1 แน่ เบอร์ 5 แน่ เบอร์ 6 แน่ ก็แล้วแต่ล่ะครับ ก็นี่ก็บับเบิ้ลก็สำหรับห่อกันกระแทกนะครับ ก็คิดว่าเฮ็ดอย่างดีล่ะครับ บ่ต้องห่วงครับ ไปถึงลูกค้าก็บ่มีปัญหานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับนะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่มาโดยตลอดนะครับ มื้อนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปซะก่อน สิไปแพ็คของแล้วส่งของนะครับ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ